โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
เอามาพูดหน่อยสิ อ่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี เออ นะครับออกมาพูดหน่อยสิ คดีมึงจะเอายังไงพรุ่งนี้นี่จะรอดหรือไม่ยอดรอดนี่ฮะ นะครับตอนนี้ก็ร้อนร้อนหนาวหนาวแล้วนะครับ <laughs> เออนะครับนะ เออตอนนี้ก็ร้อนร้อนหนาวหนาวแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยตายแล้วครับตอนนี้เจ้ายังไงล่ะ ฮะจะรอดคุกหรือไม่รอดคุกนี่ก็พูดสิชนะใสๆหรือไม่ชนะหรือยังไงออกมาวิเคราะห์สินะออกมาพูดใน เอฟ ซี ของอีหยวกฟังหน่อยสิ เออจะรอดหรือไม่รอดหรือยังไงกันแน่นี่ นะจะสู้ยังไง จะยังไงต่อถ้าไม่รอดล่ะประกันตัวทันไหมนี่ เออไม่จะไปนอนฮ่องกงบ่ นานฮอดมื้ออื่นเถอะเนาะ <laughs> ก็รอลุ้นคดีพรุ่งนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับ ผมจัดการได้ครับ <laughs> จัดการได้แล้วครับ <laughs> จะไปจัดการยุคคุกไปแล้วครับ อ่าพี่เมธินีสวัสดีครับนะคงน่าจะรอดประตูคุกเข้าไปแหละครับ <laughs> นี่นะครับสิ่งที่มันราบคาบมันเป็นแบบนี้นะครับลูกความผมผมนะครับไม่ให้ความจริงกับผมนะครับไม่เอกสารผมไม่ครบนะครับเขามาโกหกผมนะครับอืม ว่าเขามีเอกสารมีข้อมูลนะครับ <laughs> แล้วสิ่งที่สำคัญนะครับวันนั้นนะครับที่เจ้าหน้าที่หน่วยพยัคฆภูมิลงมาผมก็ไม่ได้ไปด้วยนะครับเขาไม่พูดความจริงกับผมนะครับสมควรแล้วนะครับที่ได้ติดคุก <laughs> โอ้ยตายแล้วแต่ยังไงนะครับผมก็ได้เงินมาแล้วครับผมกินตัวขี้ออกแล้วครับ <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ้าวออกมาเคลื่อนไหวสิมันใกล้วันแล้วนะนี่ เอฟ ซี เขาก็ใจร้อนแล้วนะนี่ นะครับ อ่ามัวแต่ไปพูดเรื่องของคนอื่นคดีของตัวเองทำไมไม่ออกมาพูดฮะ มึงต้องออกมาพูดสินะ เออคดีของมึงทำเนี่ยลูกความมึงจะรอดหรือไม่รอดนี่ อ่า มึงไปปฏิเสธทำไมอ่าคดีแพ่งมันไปปฏิเสธทำไมคิดว่าจะรอดเหรอ คิดว่าจะไม่ได้เสียสักบาทเลยมึงฝันไปหรือเปล่าฮะ มึงเอาตรรกะอะไรมาพูดฮะ นะ หาว่าเขาอะไรประเมินเกินความเป็นจริงหรือยังไงเอาอะไรมาประเมินเอา ก็ก็ต้องประเมินเนี่ยค่าความเสียหายใช่ไหมล่ะเขาประเมินกี่วันแล้ว เออนะครับ <coughs> แล้วไม่เป็นทำอะไรตรงไหนกับมึงใครบอกให้มึงเข้าไปทำมันก็ผิดแล้ว ถ้ามึงยังเอาไปไปต่อรองอีกกับศาลท่านอีกนี่ เผลอๆได้เข้าคุกครับผมมึงไม่ได้สำนึกเลย นะ ไม่ได้สำนึกไม่ได้สำเนียดอะไรเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นเป็นแบบนั้น อ่าไม่ได้สำนึกไม่ได้สะทกสะท้านเลยทีนี้ เออ โอ้ถ้ามันรอดประเทศไทยอยู่ยากแล้วครับ <laughs> เออตัวนี้ก็จะเป็นกรณีตัวอย่างเลยแหละครับ นะ แต่เรื่องของตัวเองเรื่องคดีของลูกความตัวเองเนี่ยไม่ออกมาพูดเลยนะตอนนี้ก็อีหยัวก็ร้อนร้อนหนาวหนาวแล้วไม่เห็นไลฟ์เลยนะครับวันนี้ <laughs> เออไม่เห็นไลฟ์เลยนะวันนี้ร้อนร้อนหนาวหนาวแล้วนะ <laughs> โอ้ยตายตายตายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเออสินอนหลับไหมเนาะนะครับคนบางคนนะครับตัวเลงนะ เออ นะครับ อ่าโอ้ยตายนะครับนะ อืมเดี๋ยวก็อะไรครับหัวหน้าโซโซจะลงมาเองด้วยนะทีนี้ <laughs> จะลงมาเองเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี พรุ่งนี้จะมีการสืบพยานนะ อ่าพรุ่งนี้จะมีการสืบพยานนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวรอดไม่รอดค่อยถามเทวดาก่อนนะ <laughs> ท่านนะครับหัวหน้าโซโซจะลงมาเองนะหัวหน้าหน่วยพยัคฆภูมิที่แจ้งความกล่าวโทษวันนั้นจะลงเองเลยนะครับจะลงมาสืบนะ แล้วนะครับ น่าจะมีการตัดสินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แบบบอกว่าอะไรครับเขารับสารภาพไปแล้วไง อ่าเหลือแต่อะไรครับสู้แพ่งไง นะครับ ไม่ใช่ว่ารับสารภาพในอะไรครับในคดีอาญาแล้วจะไม่มีความผิดนะ นะเหมือนอะไรครับเหมือนฆ่าคนแล้วรับสารภาพมันจะไม่มีความผิดเลยครับ มันไม่ใช่ครับผม นะแต่ไปปฏิเสธในชั้นพนักงานสอบสวน แล้วสิ่งที่สำคัญนะครับมันจะมีคนอะไรครับ ให้การเท็จทีนี้เขาจะเล่นอีกทีนี้ อืมนะครับซวยหมาอีกทีนี้ไม่รอดเตรียมทนายไว้เลย จ้างมันอีกนะ อ่าจ้างมันอีกนะ <laughs> โอ้ยตายแล้วครับความงัวไม่ทันหายความควายก็มาแทรกทีนี้จะได้ประกันหรือไม่ประกันนะถ้าได้ติดคุกนี่กูฮาเลยนะ เออ ทนายบางคนหน้าเหวอเลยนะ เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> ทนายมันต้อง มาด้วยนี่ มีนักข่าวมาไม่ไหวนะครับมันต้องมีนักข่าวมานะ เออทำไมไม่โทรนักข่าวมาด้วยล่ะมาสัมภาษณ์ด้วยสินะ มันต้องออกข่าวด้วยนะ ขนาดไปร้องเรียนที่อะไรนะที่ภาคสี่ก็ยังไปเลยก็ยังเอานักข่าวไปด้วย อันนี้มันต้องโชว์ฝีมือนะลูกความผมไม่ได้ติดคุกนะ อ่าต้องเอาอะไร ต้องเอานักข่าวไปด้วยนะ
อีกี้โอลูแหละ
เออต้องเอานักข่าวไปด้วยนะครับนะ มันเป็นแบบนั้นไง
อีกี้อีกี้เขาลูกตรงนี้
หมอโอ้ยตายแล้วนะ อ่าสวัสดีครับนะสวัสดีทุกคนนะวันนี้เราก็มาแจ้งข่าวดีนะครับ วันนี้ป้าก็ไปเยี่ยมลุงนะครับอืมนะป้าได้ไปเยี่ยมลุงนะครับนะก็ เอ่อก็สบายดีนะครับ สบายดี เอฟ ซี ก็ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลนะครับเนาะ ป้าก็เพิ่งกลับไปนะครับเพิ่งกลับไป ก็มาแวะดูน้องหมานะครับ ที่คลอดลูกใหม่ด้วย นะครับ เอฟ ซี นะ อ่าก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลก็สู้กันไปตามกระบวนการนะครับนะ สู้ไปตามกระบวนการ นะครับนะ แล้วสิ่งที่สำคัญนะครับเนาะเขาก็ทนายก็ทำงาน แล้วนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ หรือจะว่าจะเปลี่ยนม้ากลางทรงกลางศึกอะไรก็แล้วแต่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าม้าขาหักมันก็เดินไม่ได้ นะ เออ นะครับ เราก็จำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่ใช่ไหม อืม ม้าไม่ดีนะครับ พานักรบ พาแม่ทัพ อ่าวิ่งไม่ได้ วิ่งไม่ดี มีแต่วิ่ง มีแต่วิ่งหนีข้าศึก <laughs> มันก็ต้องเปลี่ยนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะใช่ไหม เออมันก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว นะครับแต่เขาไม่ออกมาเปิดเผยเขาไม่ออกมาพูดทีนี้ แต่บอกหัวลูนิมิตดิ้นครับ อยากรู้ไงว่าเป็นใครว่าเป็นใครทีนี้ จะเป็นทนายรัชพอหรือเปล่าเออโอ้ยตายแล้ว <laughs> เออนะมึงคิดไม่ถึงหรอกนะ อืมนะนู่นแหละนะน่าจะเป็นทนายปลาเกียวนู่นแหละนะมึงต้องเจอหมัดน็อกน็อกสามเนี่ยนะ อ่านะ เวลาเขา น็อกขึ้นมา อย่าปากค้างนะ มันอะไรมันก็เกิดได้หมดแหละ ขนาดไรเบสเบนเลสทรงเลสซิ่งนะก็ยังรอดเลยนะในชั้นฎีกาใช่ไหมล่ะ เห็นไหมล่ะเขายังยกฟ้องได้เลยใช่ไหมล่ะ นะ ไม่ใช่ว่าเก่งทุกเก่งทุกคนเก่งทุกคนแล้วมึงจะเอาชีวิตมึงไปเปรียบนะโอ้มึงไม่ติดอันดับกับเขาหรอกนะถ้าเขาเก่งเขาแก้แก๊กเดียวเขาก็รอดแล้ว นะเออทำไมเขาถึงมีทีมงานใช่ไหมล่ะเขาช่วยกันอ่านช่วยกันดูไงแล้วไม่ใช่ว่าช่วยกันอ่านกันดูธรรมดานะเขาก็ต้องมาประชุมปรึกษาหารือกัน นะครับเนาะ เอออันนี้แหละเขาจะจ้างเท่าไหร่หรือยังไงแพงยังไงก็ ก็ต้องจ้างไงครับพี่น้อง เอฟ ซี ใช่ไหมถ้าดี อืมเขาก็ต้องจ้างไง ใช่ไหมล่ะมึงจะมาดิ้นทำไมมึงจะมารู้ทำไม นะครับนะมันเป็นแบบนั้นเอาดันดันหกร้อยไลค์ นี่แหละครับเขาไม่จ้างมึงหรอกปัญญามึงแค่นี้น่ะนะ นะ เออบอกมัน คุณใหม่โพส หลายวันแล้วทนายป้าเบื่อหน้านิดหน่อย <laughs> บ่โอ้ยตายแล้วนะคุณสุรรักษ์คุณบุญตาสวัสดีครับพี่ธีรพล